เช็คกันต่อ นะคะ ว่าอันนี้เหรียญสิบบาทหมุนเวียนที่ป้านาถรับซื้อประจำเลยนะคะ เป็นเหรียญที่ที่ป้านาถประกาศรับซื้อค่ะ ป้านาถทำคลิปอยู่ตลอดเลยนะคะ เหรียญกลุ่มนี้ ค่ะป้านาถรับซื้อตลอดค่ะ มาดูกันค่ะว่าส่งพศอะไรมาให้ป้านาถบ้าง เหรียญสิบบาทหมุนเวียนค่ะพศตามที่ป้านาถรับซื้อนะคะ ตามนี้เลยอ่ะมาเช็คกันเอาถุงไหนก่อนเอาถุงนี้ก่อนถุงถุงใหญ่หน่อย อันนี้โอ้โหทำมาดีมากเลยดูสิเขาใส่ตลับนะ เหรียญอะไรเนี่ย โอ้โห ปี สองห้าสี่หนึ่งค่ะทุกคน เนี่ยค่ะป้านาถชอบมากเลยป้านาถรักเขามากเลยนะคะเหรียญพศนี้เป็นอะไรที่ เนี่ยอันนี้ก็นิดนึงไม่เป็นไร ได้อยู่ เหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งค่ะป้านาถรับซื้อนะคะ เหรียญละแปดสิบถึงหกสิบบาทถ้าเหรียญอย่างนี้อ่ะอาจจะให้หกสิบถ้าเหรียญนี้ได้แปดสิบประมาณนี้นะคะที่ป้านาถต้องแยกสองราคาเพราะว่าเหรียญบางเหรียญเขาเขาชำรุด ชำรุดเนี่ยค่ะอย่างนี้นะคะให้หกสิบบาท ค่ะ เหรียญสิบบาทสตังทอนนะคะรับสตังทอน รับสตังทอนมาพลิกดูพศอย่างที่ป้านาถพูดนี่แหละค่ะ เหรียญกลุ่มนี้คือเหรียญสตังทอนทั้งหมดเลยนะคะเหรียญระบบจากระบบสตังทอนจริงๆเหรียญสิบบาทสตังทอนพศสองห้าสี่หนึ่งค่ะป้านาถรับซื้อเหรียญละหกสิบถึงแปดสิบบาทที่ป้านาถทำไว้สองราคาหกสิบถึงแปดสิบเนื่องจากว่าเหรียญ เหรียญอะอย่างที่ป้านาถยกตัวอย่างให้ดูอย่างเช่นเหรียญนี้ ถ้าให้แปดสิบบาทอันนี้เหรียญนี้ป้านาถขายไม่ได้ค่ะ นะคะถ้าให้แปดสิบบาทคือขาดทุนเข้าไปแล้วนะคะเหลือสิบบาทเท่าหน้าเหรียญ ตังป้านาถหายไปแล้วเจ็ดสิบบาทถูกไหม ค่ะ แล้วเหรียญที่จะถ้าจะแบบ รับในราคาเดียวกันทั้งหมดก็ไม่ได้ต้องทำไว้สองราคาเหรียญสวยๆอ่ะอย่างเงี้ยป้านาถให้แปดสิบทั้งนั้นเลยให้แปดสิบหมด จะมีให้หกสิบบาทอยู่ ไม่กี่เหรียญนะคะตามที่ชำรุดอะค่ะ มีแบบ แล้วก็จะขายให้ถูกหน่อย นะคะท่านใดมีต้องการขายก็ลองทักมาเอ่อสี่หนึ่งนะคะป้านาถรับซื้อตลอดค่ะสี่หนึ่ง สองห้าสี่หนึ่งเหรียญหลักๆที่ป้านาถรับซื้อก็คือสิบบาทนะคะสองห้าสามหนึ่งค่ะจำนวนผลิตหกหมื่นเหรียญหกหมื่นสองร้อยเหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งจำนวนผลิตเก้าแสนแปดหมื่นเหรียญเนี่ยค่ะเป็นเหรียญที่หายากนะคะผลิตน้อยสองพศเนี่ยค่ะ สองห้า สามหนึ่งและสองห้าสี่หนึ่งยังไงก็ป้านาถก็รับตลอดสองพศนี้ค่ะส่วนที่ตัวติดอันดับหนึ่งหายากสุดก็คือสองห้าสามสาม สามสามน่ะอ่าก็เป็นเหรียญในฝันของทุกคนเนาะเป็นเหรียญในฝันของนักสะสมค่ะได้ได้แค่ฝันไม่มีโอกาสได้จับต้อง เพราะของเขาหายากจริงค่ะ ของของมีราคาของหายากของแพง จบประมูล ล่าสุดจบประมูลไปที่หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งล้านสองแสนเกินล้านจริงๆค่ะ มีวันนั้นป้านัทเคยเคยแชร์ภาพที่เขาลงประมูลล้านเกินล้านไปหลายคนคอมเมนต์บอกว่าโกหกหลอกลวงโน่นนี่นั่นไม่ไม่ <laughs> ข้อมูลเฉยๆอะค่ะเป็นข้อมูลที่ที่ทางร้านทาง ทาง นั่นแหละค่ะทางทางที่เขาประมูลกันสำนักสำนัก ค่ะ เขาประมูลกัน เหรียญสิบบาทปีสองห้าสามสามจบประมูลที่หนึ่งล้านหนึ่งล้านสองแสนนะคะส่วนเหรียญสิบบาทปีสองห้าสามหนึ่งแผงเขียวป้านารับซื้ออยู่หนึ่งพันสองร้อยบาทสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่ง ผ่านใช้ค่ะรับซื้อหกสิบถึงแปดสิบบาทค่ะ ซื้อจริงนะคะของป้านาซื้อจริงรับซื้อจริงไม่ต้องทำใบใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการทำใบใดๆทั้งสิ้นค่ะ ที่เหรียญรองมานะคะรองจากสามหนึ่งสี่หนึ่งก็มา สี่สองกับสามสี่อันนี้อันนี้ สี่สามอ่ะสี่สองอยู่นี่ สิบบาทปีสองห้าสี่สองไปได้รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะ สิบบาทปีสองห้าสี่สองและสองห้าสามสี่รับซื้อเท่ากันค่ะสองห้าสี่สองเหรียญเขาสวยอยู่ใช้ได้เนี่ยเหรียญเขาเก็บ เก็บเองเขาทำความสะอาดเขาล้างค่ะเหรียญล้างแต่บางคนเขาก็ไม่ชอบล้างเนาะแล้วแต่ เหรียญเขาล้างมาเหรียญสิบบาทปีสองห้าเขาล้างแล้วเขาล้างเนี่ยค่ะล้างไม่เกลี้ยงเหมือนล้างแล้วเอ่อ ล้างน้ำเปล่าไม่สะอาดอะค่ะล้างน้ำเปล่าไม่เกลี้ยง เขาก็จะเป็นคราบคราบน้ำยา ถ้าล้างนะคะใครจะล้างนะคะต้องล้างน้ำเปล่าให้เกลี้ยงน้ำเปล่านี่ก็ไม่ไม่ไม่ดีนะคะเป็นเอ่อมีมี ฤทธิ์มีผลกับเหรียญเหมือนกันต้องล้างน้ำเปล่าแล้วก็มาเช็ดให้แห้งทำความสะอาดนะคะเช็ดให้แห้ง เช็ดแล้วก็เป่าลมให้แห้งแล้วจะไม่เป็นคราบแบบนี้ ค่ะเก็บไว้นานๆเขาก็จะมีปฏิกิริยาแบบนี้ค่ะนะคะสิบบาทปีสองห้าสี่สอง รับซื้อเหรียญละ ยี่สิบบาทสี่สองกับสามสี่นะคะรับซื้อเท่ากัน สิบบาทปีสองห้าสี่สองจำนวนผลิตนะคะหนึ่งล้านกับสามหมื่นเหรียญ ก็เริ่มเยอะขึ้นมาหน่อยหนึ่งล้านนี่ถือว่าน้อยนะคะสำหรับเหรียญหมุนเวียนผลิตหนึ่งล้านนะเหรียญหมุนเวียนเพราะเราออกมาใช้จ่ายใช่ไหมคะออกมาใช้จ่ายออกมาหมุนเวียนทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยค่ะออกมาอยู่ในระบบหมุนเวียนหนึ่งล้านนี่ถือว่าน้อยมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมเหรียญขนาดเหรียญสะสมนะคะเหรียญที่ระลึกอ่ะเหรียญที่ระลึกสิบบาทสองสีจำนวนผลิตน้อยสุดเลยนะคะน้อยสุดเหรียญละ จำนวนผลิตนะคะหนึ่งล้านเหรียญนะคะจำนวนผลิตหนึ่งล้านเหรียญเนี่ยถือว่าน้อยสุดขนาดเป็นเหรียญสะสมเหรียญสะสมนี่ออกมาแล้วอยู่นิ่งเลยไม่ออกไปไหนใช่ไหมคะอยู่ในมือนักสะสมอย่างเช่นเอเปกเอเปกเนี่ยผลิตหนึ่งล้านเหรียญ หายากสุดน้อยสุดราคาก็ยังสูงเลยนะคะ ราคาราคาเอเปก ซื้อขายกันก็อยู่ที่ประมาณ เกินร้อยนะคะ เหรียญใหม่ๆ ยู เอ็น ซี อ่ะถึงถึงสองร้อยบาทร้อยถึงสองร้อยบาท นะคะเหรียญอันนี้ไม่ไม่พูดถึงเหรียญยอดนิยมนะเหรียญยอดนิยมนี่เขาก็ตามกระแสนิยม แล้วแต่ความนิยมของของแต่ละเหรียญแต่ละวาระ อย่าง อย่างเหรียญหมุนเวียนอ่ะไม่ไม่ไม่มีกระแสไม่มี ไม่มีเป็นเหรียญยอดนิยม ไม่มีเป็นกระแสอะไรก็ปกติ เน้นเลยคือเหรียญหายาก เหรียญหายากก็จะมีราคา เหรียญหายากหมายถึงเหรียญผลิตน้อยนะคะพศที่เหรียญหมุนเวียนเอาง่ายๆเลยไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมากมายดูจำนวนปีผลิตค่ะ ดูจำนวนการผลิตของแต่ละปี ปีไหนที่ผลิตน้อยสุดก็จะมีราคาสูงสุด แค่นี้เลยง่าย ๆนะคะ อย่างถ้าเหรียญที่ระลึกอ่ะเขายังเป็นมีกระแส มีกระแสมีความนิยมโน่นนี่นั่น แต่ถ้าเหรียญหมุนเวียนง่ายๆเลย ผลิตน้อยหายากแพงสุด จบง่ายไหมคะ ง่ายนี่แหละค่ะเป็นนั่นถึงได้ชอบ หมุนเวียน ไม่ต้องซับซ้อนไม่มีอะไรซับซ้อนเลย อย่างเช่นคนจะไปเล่นเหรียญพิเศษหายากเหรียญเหรียญตลก เหรียญผิดพลาดในการผลิตอันนั้นก็อีกกรณีหนึ่งอันนั้นก็พิเศษไปค่ะ แต่สำหรับป้านาถนะคะ ดูแค่พศเลย ป้านาถไม่ได้เล่นเหรียญตลกหายากเหรียญแปลกอะไรนะคะ เล่นเหรียญหมุนเวียนธรรมดาพศดูแค่พศอย่างเดียวเลยของป้านาถค่ะ เนี่ยค่ะ เจอพศอย่างนี้ราคาเท่านี้ คุณจะบอกว่าหัวกลับเสียนกลับโน่นนี่นั่นอ่ะอันนั้นป้านาถไม่ได้เล่นนะคะป้านาถก็เล่นปกติแค่นี้เลย